เด็ดผักอยู่ครับ เล่นน้ำยาขนมจีนอยู่ครับ นี่ยังไม่ได้ออกทำงานหรอกครับผม น้ำยา เมียจะไปเลี้ยง โรงงานครับครับ ไม่ทำให้เขาครับ เออ เด็ดผักไปก่อนนะครับผม อืม เด็ดน้องตู่ไปก่อนนะครับ นี่เขาเรียกคุณตู่หรือน้องตู่ก็ไม่รู้นะครับ น่ากินมากเลย ข้าววันนี้น่าทานมากครับ ยอดสวยๆก็แล้วกันนะ สวยก็แล้วกัน ยากำลังเดือดอยู่ครับ รอเอาเครื่องลงครับ เอาลูกชิ้นลงตีนไก่ลง เลือดลง โอเคจบ พริกโรยหน้าใบมะกรูดโรยหน้าจบเกม แค่นั้นแหละอืม โอ้ย เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับการเด็ดผักครับผม เหลืออีกหลายอย่างยังไม่เสร็จหรอกครับ น้ำกะทิกำลังเดือดครับ กะทิกำลังเดือดบึ้มบึ้มนะครับตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วครับทำน้ำยาขนมจีน อย่างเดียวครับบึ้ม รอเดือดเต็มที่แล้วรอ ใส่ตีนไก่ใส่เลือดใส่ลูกชิ้นจบ มาลองมาหั่นเลือดกันสักหน่อยนะครับผม น้ำใกล้เดือดใกล้สุกครับ มันเบิ่มๆเลยนะครับใหญ่ๆเลยนะ เต็มคำเลยครับไป เลือดมันกรอน ยาเสร็จใส่ลงไป บึ้มๆเลยดู ไป เดี๋ยวช่องฟิตเนี่ย ไป ไป ชิ้นใหญ่ๆเลยครับเต็มปากเต็มคำไปเลยครับบึ้มบึ้ม บึ้มไป นี่ เดี๋ยวช่องฟิต ไปไปไป ใหญ่เลยบึ้มบึ้มเลยครับ อย่าไป เก็บทีหลัง ไป เริ่ม ปลาจัดไปครับ สี่กิโลครับจัดไปครับ ตีนไก่สี่กิโลครับใส่ลงไป ใส่ไปได้ละมั้ง เอานะ ตีนเอาเลือดลงไปก่อนดีกว่า บึ้มนี่ก่อนนะ เอาบึ้ม เลือดลงไปเลยครับบึ้มบึ้มครับผม บึ้มเลย ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว ตีนไก่ลงไปเลยครับ ใช้มือกันนะครับอ๋อ เลยครับ โอ้น้ำจะล้นหม้อเนี่ยใส่เครื่องไปโอ้ ไป ตีนไก่ลงไปครับ อุ้ย ใส่ลูกชิ้นอีกไม่ล้นหม้อหรอวะเนี่ยโอ้โหตายตาย แล้วไป เครื่องเยอะเหลือเกิน อือ ไป ชิ้นลงไปเลยครับ โอ้โอ้ดิ โอ้อุ้ยล้นล้นล้นตายแล้ว น้ำล้นแล้วครับขอตักก่อนอนุญาตตักออกก่อนนะครับผม น้ำล้นแล้วโอ้ยใส่เครื่องไปน้ำล้นแล้ว อุ้ย อุ้ยโอ้ยปลา ก้อนเป็นก้อนเลยดอกเนื้อปลาทั้งนั้นนะ ใส่ไปถุงเดียว หมดกันหมดกัน น้ำออกก่อนนิดนึง ใส่ลูกชิ้นสักสองถุงก่อน ว่ากันนะครับ อืม ไป ไม่ได้ปิด ออกไป ลงไปอีก ล้นอีกหรือเปล่า ไปไป อีกนะครับ อือ กินปลาครับผม พอยัง พอยัง น้ำออกมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวล้น ดูเนื้อปลาฟูขึ้นมาดิ ไอ้เนื้อไอ้ปลาเยอะหน่อยฟูขึ้นฟูฟู ชิ้นเริ่มลอยเริ่มโอเคแล้วครับ ชิ้นลอยคือสุกแล้วครับ ใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีก ใส่น้ำยาป่าบ้าง เนื้อปลาฟูขึ้นมาเลยดูดิ ฟูฟูนี่ไม่ใช่เนื้อปลานะครับดู ประมาณสี่กิโลเนาะ หนึ่งสี่กิโล เอาละโอเคแล้ว ขอปิดไฟกัน หาซื้อ ของมาเสริมอีกหน่อย ลูกชิ้นลอยแปลว่าสุกแล้วครับ ชิ้นไม่ลอยคือไม่สุก ใบมะกรูดหน่อยครับฉีกใบมะกรูดน้อย เพิ่มความหอม หอมของเขา โรยพริกไปสักหน่อย แค่นี้ก็จบแล้วครับเออ สีสันน่าทาน ไป ลุย พร้อมรับประทานแล้วครับไป กวดหน่อยสีสันไป ขอจบพิธีทำขนมยาขนมจีนแค่นี้ก่อนนะครับมันยังไม่เสร็จสิ้นหรอกครับตัวผักเผือกมันเยอะยังไม่ได้หั่น เอาแค่นี้ก่อนสวยงาม แค่นี้นะครับผม